นี่ครับไก่ชุดนี้จะ อยู่ที่4 เดือนนะครับ สิ้นเดือนกรกฎาคมก็4 เดือนละ ส่วนชุดนี้ สิ้นเดือนกรกฎาคมก็จะ3 เดือนนะครับ ส่วนชุดนี้ สิ้นเดือนกรกฎาคม2 เดือน อันนี้เป็นรูปของพยัคฆ์เล็กนะครับไม่ใช่ กระทิง จะมีน้อยหน่อยนะครับ ตรงข้างบน ก็ลูกกระทิงเหมือนกัน เนี่ยครับไข่ประมาณ50 ฟอง 50-60 ฟองนี่มันจะมีประมาณนี้ น้ำเชื้อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็จะปล่อย มากินอาหาร ข้างนอก เสร็จแล้วมันก็จะมีหญ้าข้างหลัง ประมาณนี้ครับ โอเค